I'm overheated.
ครับและผมบอย Auto Sawasdee นะครับ วันนี้เราก็ได้ขี่เจ้า FORZA 350 มาจนถึงที่พักแล้วที่โรงแรมโซฟิเทลหัวหินนะครับ เราได้การทำการขับขี่ทดสอบเจ้า FORZA ตัวใหม่นี้นะครับ ในเครื่องยนต์ 350 cc ซึ่งมีชิลไฟฟ้านะครับ สะดวกต่อการใช้งานเวลาในเมืองที่เราไม่ต้องการก็จะใช้เป็นแบบชิลเตี้ยสมมติขี่ทางไกลนะครับ ต้องการให้ลมบังลมเราก็ปรับสามารถปรับเป็นไฟฟ้าได้เลยนะครับ ขึ้นมาเป็นชิลสูงบังลมในการขับขี่ในทางไกลนะครับ ในสเปคตัวนี้ HONDA FORZA 350 จากที่ผมได้สัมผัสแล้วขี่จากกรุงเทพมาจนถึงโรงแรมโซฟิเทลหัวหินเส้นด้านในนะครับ เป็นเส้นนาเกลือผ่านบางตะบูน ก็ทำการขับขี่ได้คล่องตัวคล่องแคล่วเลยทีเดียว จุดเด่นนะครับ ใน FORZA 350 นี้นะครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 80 เนี่ยทำได้ดีมากๆ กระชากออกตัวได้อย่างรวดเร็วเร่งแซงได้อย่างฉับไวนะครับ ในเรื่องของ ความประหยัด เราจะเห็นว่าตั้งแต่ออกมาจากศูนย์พระราม 5 นะครับ แล้วก็มาเติมน้ำมันที่ พระราม 2 นะครับ ตรงข้างโพโทชิโนหมดไปแค่ 2 ขีดเองนะครับ ประหยัดมากๆ เป็นรถครอบครัวขนาดกลาง 350 ซีที่ท่องเที่ยวได้ 1-2 คนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เสริม เป็นชุดแต่งเนี่ยที่มีเสริมแหลกท้ายเพื่อจะใส่กล่อง แต่ก็จะแนะนำว่า ถ้าคนตัวเล็กตัวเบาก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร ส่วนถ้าคนตัวหนักหรือมีสัมภาระเยอะ แนะนำเปลี่ยนโช้คหลังสักครู่นะครับ รับรองได้ว่าขับขี่ได้อย่าง นุ่มนวลและกระชับมากยิ่งขึ้น นะครับ เส้นทางเรียบเนี่ยสามารถทำความเร็วได้เลยทีเดียว ผมก็ลองดูในน้ำหนักตัวผมเนี่ย135 กิโลเนี่ย ขี่มาพอมีช่วงโล่งๆ ผมทำความเร็วได้ตั้ง 140 ยังไม่หมดด้วยนะครับ คือลองชูดเล่นๆเนี่ยก็ยังมีหน้าไมล์ขึ้น 140 ได้เห็นสบายๆนะครับ ใน องค์รวมของตลาดนะครับรถบ้านรถครอบครัวไซส์กลาง ยังไม่ข้ามไปถึงบิ๊กไบค์อันนี้มันจะเป็นรถครอบครัวขนาดกลาง เพราะว่าเป็น 350 cc ท่องเที่ยวผมว่าเหมาะมากๆ ประหยัดมากๆนะครับ ท่องเที่ยวได้คุ้ม อัตราเร่งดี การเดินทาง ก็ประหยัดนะครับ เป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มองมอเตอร์ไซค์ใช้ในเมืองก็ได้ และใช้ออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FORZA 350 นะครับ ใครอยากจะลองสัมผัสลองไปขับขี่ได้นะครับ แล้วก็ลองออกทริปดูว่าการที่มาเที่ยวแบบผมนั้น ว่ามันประหยัดและมันขี่เร่งแซงได้ดีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ กับบอย Auto Sawasdee นะครับ วันนี้ก็ถึงที่พักแล้ว เดี๋ยวเราคงขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ